ยังนี่เห็นบ่สุกแล้ยวหาห้องต่างหลายสันเห็นบ่มันสิได้อบสิได้สุกเห็นปะ่ะห้อนได้บัดนี้สิเอานี่คีบเอาแอ้วเอากล้องเข้าไปใกลไปแล้วสู้ใหม่จักหน่อยก่นอนะสู้ใหม่ได้หน่สู้ให้นะจเจ้ะเอาสุดยอดลเลยเลยเซมเปนเต็มเลยไอ้บอเลิดบอบ่พี่น้องเลือดขบดุ่นะ นี่ล็อบสเตอร์ในสไกินกับนี่เห็นบอสุดยอดเลยกินกับน้นกับนี่ละกับอันนี้ละที่เห็นนี่ละอ้าวนี้เห็นบอเลือดเซมเพนเต็มที่แบบว่าคล้ายๆเมียงเนาะเมียงเมียงล็อบสเตอร์เลือด kind of โบบีน้องมีอีกตัวนึงดูไหมจ๊าเมียงล็อบสเตอร์เลือดโบบีน้อง เลิศสมเป็นเต็เลยบาทที่นี่หิมะเด้บาทที่นี่พี่น้องพี่น้องมาเลยจ้ะพี่น้องนี้วันดีจ้ะพี่น้องสุขสุขสสบายดีกันนะจ้าคอยกันสบายดีอยู่สุดยอดเลยสเม็นเต็นอีกเราวยกสมผู้มือนนิหิมะหิมะบันนี้มากินน้ากันชเอาแบบว่านี่ยังกอลอสเตอร์ห่อห่ออังก็หล่อห่ออันห่อผักเอาเห็อกสุดยอดเลยตัดอันแรกบาทเนี่ตัดเลยนะจ๊ะ mến tên lưới lobster quê yêu nghĩa quý nha tệ bác nè luôn kia tệ bác Cái này sưng kèn sưu xen ái lưng phong tầm nhìn bưng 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 phong nèo nhau nèo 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 หอนดมันหอนดูไม่หอนไม่พิอ่ะก็ไงภาพปซสื้อมูสอ่ะเนี่ยอืเซ่บอืม้จะเปนงอันบันท้ลืมซื้อหวดไหมว่าจะซื้ออันหวดยิ่งใหญ่ไหมซึ่งยิ่งใหญ่ไหมมาไหมลืมไหมหววบ้านอู้เแ่าใคลืมลืมอย่างเถวครลืมซื้อซึ่งหนึ่ง พเนี้ยว่ามือลุ้นจังไปก็ได้แถาจังหวาโอเคลิ้มขาดลื่นนี่ฮอนฮอนฮอนไม่ให้มันจะเพิ่มด่าพ่อเด้อยใคแกะก้อนขันบ่กแกะมันกินอะไรเลี้ยมแข็งพุดหน่อยขันว่าอูขนาดหางมันนี่เห็นว่าหางมันกับวัตถิมแกะหางมันกักินได้ลุยหางนี่อยู่ชิดอยู่ได้แนะจัะเนาะวันกินปูแฟนคาร์วันไม่มีผักเลยยาสำหรับมือนีกับลิซิเอโอเอาแบบผัก ตามใจเรียกลองน,นะจ๊ะเนาะแล้วก็ไปเอาเนยๆ,ๆ,ๆเนียนๆนี่ออกกันกินหมดแด้วเด้หวานพี่นออ้องซุหยางเลย่องเสร็มั้จ๊ะเมื่อเดียเท่าไหร่บุ้งุปเบิ้งคลิปอันที่คลิปชอบว่องหันและที่เคยเห็นให้พวกเจ้าเบิ้งอ่ะประมาณเท่าไหร่แปบสิบเปล่าสิบดนหลาประมาณนี้หระไปเบิ้งคลิปชอบปลาดลวดว่าราคาเท่าไหร่ไปเลื่อมราคาไหมพี่หน้องมันแซ่บนี่มองหางไหมนี่นน แกหางก็คยจะกินโตโซโตโซแบบห่อผักนันจักนะอืมเปน่อแล้วจากนั้ก็ซนนื้อแบบที่มีหัวมาน้ำจังเพราะไงล่ะก็เด็กเคยไปซีทิ้งหัวลเราไปเ,ปเบิงงมันบะมี่อืมบะมีไมา่จ้าทีเดแบบเป็นโตเป็นเนแหน่ที่ดินแนวๆคือปูน่ะมันบมี่เเรานันเหมือนสำนึสิมาประมาณย่างแบงมหัวคนนั้นบอกว่าถึอนาใช่ไห ้เอาแบบนี้มาแบบนี้ก็แซ่บสดุดปิ้งแล้วนี่จะบอกให้นี่แก้เบิ้งสุดผสมเนื้งเหนี่ยมโอ้ยห่อนห่อนห่อนเ้ยะเนื้มอ,อ,ๆๆอม,มันอ่ะอัน,นก็นากวอ,อีกสปองให้อืมไิแกะนี่อีกก้อนเดียวได้แป๊บนึงอย่าเพิ่มด่าอ่อนเี๋ยคนกินก้อนเดียวกับชิด่าก่อนว่าคนีแล้วห่อนอืมามเปก๊กอนมาเนี่ยอะเอา่ อฟินมากอดมเนอดแม่กัเราพ่เน่บกินบ่บ่่อ่หมักแก่พ่อน่บ่หมักซื้อกินยังไงพ่อเนี่บ่กเคยกินบ่กินเลยพ่อเน่ยข้าวมันแข็งพี่เนอะเปียกมั่นะ

Nó nó ngọt mà đây mới đi hết đầm phịch bỏ phịch chứ mua นะเราสนั่นแต่น้ำผลม้นพมมันออกมาโฮนะ่เลเ,เนื่ยน้ำมะพเผ็ดกับฉนมัผิด

Ja, yes, ich đi ra uhm cũng xin tay ngay nè nó nó sẽ mất ăn nào rồi sao đi pin nào xuống con xếp xếp hương đi xuống cô một ăn

เปียกแล้วเนะอืมแล้วเกี๊ยเปียกเยกข้าไปใเพราะยไม่ยเงเหียบอย,ย่างเหยียบมีบาดขาด้หนึ่งวันแะข็งอืม,อมเหนียบเนริ่มเดือแล้วนิดห่อยสืว้าด่สดครัอันนี้ตัวนให้ครับคุณ

อยากกินย่างไหก็ไปซื้อมากินร็อกเตืนนอนนึกบ่าไกลาาจากบ้านนะจ๊ะใกล้ๆบ้านช่วัสดีที